ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมกันในพิธี เททอง หล่อองค์หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ องค์นำฤกษ์ หน้าตักสิบสองนิ้ว และ พ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ณ โรงหล่อพระมนูญจังหวัดนครปฐม เมื่อวัน พุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมา การเททองหล่อองค์หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ นำฤกษ์นั้น อาตมาภาพ ได้ เป็นผู้จัดสร้าง เพื่อ สมทบทุนในการสร้าง ศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน ณ วัด เอคิรีรมณียธรรม จังหวัดพะเยา ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบและได้รู้ จากข่าวสาร จากการประชาสัมพันธ์ ซึ่งอาตมาภาพ ได้ดำเนินการในการจัดสร้างวัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ซึ่งในช่วงนั้น หลวงพ่อเจ้าบคุณสมเด็จ ยังมีชีวิตอยู่ คณะกรรมการมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ได้ เสาะแสวงหาสถานที่เพื่อจะจัดสร้างศูนย์ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จึงได้นำเรื่องนี้ปรึกษาหลวงพ่อเจ้าบุคุณสมเด็จ เมื่อได้สถานที่เพื่อจะจัดสร้างศูนย์ วิปัสสนากรรมฐานหลวงพ่อก็มีความดำริ ว่าทำไมถึงไม่สร้างวัด ซึ่งในตอนนั้นอาตมาภาพ ก็อยู่ด้วยกับท่าน พันเอกพิเศษเกรียงไกรเทพนิมิตรในขณะนั้น ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมเสมียนตาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม อาตมาภาพ ก็ กราบเรียนถวายหลวงพ่อว่าอยากจะสร้างเป็นศูนย์ แต่ไม่อยากจะสร้างเป็นวัด หลวงพ่อก็ให้พิจารณาว่าถ้าเป็นวัดนั้นการดูแล การพัฒนาจะดีกว่า และอาตมาภาพ ก็ ขอประทานอนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าหากจะใช้ชื่อหลวงพ่อตั้ง หลวงพ่อก็ให้แนวความคิดว่า ถ้าเรา ตายชื่อนี้ก็ คงไปอยู่กับ รูปอื่น นะประมาณนั้น อาตมาภาพจึงได้มาปรึกษาคณะกรรมการ ในการที่จะพิจารณา ตั้งชื่อจนได้สร้าง โครงการหรือเขียนโครงการขึ้นและได้พิจารณา ชื่อว่า วัด เอกคีรี รมณียธรรม ซึ่งถือว่าช่วงนั้นหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ จนผ่านไป ปีกว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มรณภาพในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา คณะกรรมการพร้อมด้วยอาตมาภาพ ก็อยากจะ สร้างวัด เพื่อน้อมอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จึงได้มีมติ ขอเปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเอกคีรี รมณียธรรมเป็นวัดพุทธชินวงศ์อุปสมาราม จากนั้นก็ มีการ ขอใช้พื้นที่ โดยการ พิจารณาจากจังหวัดเข้าสู่กระทรวง เกษตร ก็ได้พิจารณาเห็นมีมติเห็นชอบในการอนุญาตในการสร้าง อาตมาภาพจึง ได้ จัดสร้างองค์หลวงปู่ทวดรุ่นมหาจักรพรรดิ ในครั้งนี้เพื่อสมทบทุน ในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดนี้ขึ้นมา เพื่อ นำปัจจัย ไปดำเนินการ ในการ สร้าง วัดพุทธชินวงศ์อุปสมาราม จึงได้กล่าวให้ญาติโยมได้ทราบ ของวัตถุประสงค์ของการสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นมหาจักรพรรดิ ทำไมถึงตั้งชื่อรุ่น มหาจักรพรรดิ เพราะว่าอาตมาภาพ ได้สวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู ทุกเช้าในเวลาหกโมง และ ก่อนนอน ในเวลาสี่ทุ่มยี่สิบสองนาที ได้นำพาญาติโยมสวดทางออนไลน์ตั้งแต่วันอัฐมีบูชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จึงได้มีความศรัทธาต่อมนต์บทมหาจักรพรรดิ และมีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ดู เพราะการสวดมนต์แต่ละครั้ง อาตมาภาพได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน แต่ละเรื่องราว ก็มีความสำเร็จ ตามแรงปรารถนาและตามแรงอธิษฐาน เชื่อว่ามนต์บทมหาจักรพรรดิ และ กระแสจิตที่มีต่อหลวงปู่ดู่ด้วยความศรัทธาที่มั่นคง และสัจจะ ที่ทำนั้นก็คือนำพาญาติโยมสวดมนต์ทุกเช้าและก่อนนอนทุกค่ำคืน ดลบันดาลให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ สมความปรารถนาและสำเร็จ ตามแรงอธิษฐาน จึงได้ตั้งชื่อรุ่นมหาจักรพรรดิ ให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาตมาภาพได้ จัดพิธีเททองหล่อหลวงปู่ทวด รุ่นนำฤกษ์โดยการจัดหล่อครั้งนี้ หน้าตัก สิบสอง นิ้ว หนึ่งองค์ ที่โรงหล่อพระมนูญจังหวัดนครปฐม เพื่อถือ โอกาสนี้ น้อมรำลึกนึกถึง วันเดือนที่หลวงปู่ทวด ได้ทำประสูติการคือเกิดขึ้นในวันเดือนดังกล่าว และก็ถือว่าเป็น วันเดือนที่มีความสำคัญ ต่อหลวงปู่ทวด จึงได้จัดพิธีเททองหล่อ องค์หลวงปู่ทวด หนึ่งองค์เพื่อเป็นองค์นำฤกษ์ ในการจัดสร้างหลวงปู่ทวดในครั้งนี้ ได้จัดสร้าง หน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว เท่าองค์จริงหนึ่งองค์ และได้จัดสร้าง หน้าตัก สิบสอง นิ้ว จำนวน สิบสอง องค์ และได้จัดสร้างหน้าตัก เก้า นิ้วจำนวน สี่สิบเก้า องค์ และหน้าตัก ห้า นิ้ว จำนวน หกสิบสี่ องค์ และหน้าตัก หนึ่ง นิ้วจำนวน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์ เพื่อให้กับญาติโยมผู้ที่มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ทวด และผู้ที่มีศรัทธา ในการที่จะร่วมสร้างทานมหาบารมี ในการที่จะสร้างวัดถวายเป็นพุทธบูชาฝากไว้บนพื้นแผ่นดินไทยในครั้งนี้ สำหรับญาติโยมที่ จะ จอง บูชาองค์หลวงปู่ทวด อาตมาภาพก็เปิดให้กับญาติโยมได้จับจองอยู่ในช่วงของเดือน มีนาคมและเดือน เมษายน และก็จะรับพระองค์หลวงปู่ทวดนี้ ในห้วงเดือนพฤษภาคม ที่จะถึงนี้ ในการบูชาหน้าตัก สิบสอง นิ้ว ตอนนี้ ยอดจองเต็มแล้ว และก็ปิดรับจองแล้วในส่วนของหน้าตัก สิบสอง นิ้ว ในส่วนหน้าตัก เก้า นิ้ว จัดสร้างทั้งหมด สี่สิบเก้า องค์ บูชาองค์ละ สองหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนนี้ก็ยังมีให้กับญาติโยมที่อยากจะบูชาและจองเป็นเจ้าภาพได้ ในส่วนหน้าตัก ห้า นิ้ว จัดสร้างทั้งหมด หกสิบสี่ องค์ บูชาและจองเป็นเจ้าภาพได้องค์ละ หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนนี้ก็ยังสามารถที่จะรับเป็นเจ้าภาพและจองได้ ในส่วนหน้าตัก หนึ่ง นิ้วนั้นจัดสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์ ในส่วนนี้ปิดรับจองเพราะมีเจ้าภาพเต็มหมดแล้ว ก็ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทราบ ว่าการสร้างองค์หลวงปู่ทวดรุ่นมหาจักรพรรดิในครั้งนี้นั้น ที่เราท่านทั้งหลายได้จัดพิธีหล่อองค์ปฐมฤกษ์ในวันงานดังกล่าว ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระราชรัตนมุนี องค์ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ได้เมตตาเป็นองค์ประธานเจริญพระพุทธมนต์และเททองหล่อองค์หลวงปู่ทวดในครั้งนั้น และก็ได้รับอนุโมทนาส่วนของคณะเจ้าภาพประธานฝ่ายฆราวาส อันมีคณะโยมพระอตั้งคารวะคุณ โยมนงเยาโตวชิระคุณ คุณโยมมนทาสิริโลจนากร คุณโยมศรีสะอาด ลักษามาศ คุณโยมศรีลำปางสวานยานนท์ รองศาสตราจารย์นงรักวิเศษจินดา ดอกเตอร์ธนวรรณเยี่ย คุณโยมรุ่งฟ้าว่องทวีทรัพย์ดี คุณโยมปทุมพรวชิระชาคร คุณโยมธีรดาธีราวัชรเชษฐ์ คุณโยมณัฐนัญญาอัศวนิชากร เป็นต้นนะที่ได้ร่วมพิธีและได้รับเป็นเจ้าภาพจององค์หลวงปู่ทวดหน้าตัก สิบสอง นิ้วในวันดังกล่าว ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้เอ่ยชื่อก็ดี ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ดี และญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ดี ในการจัดสร้างองค์หลวงปู่ทวดในครั้งนี้ เป็นครั้งแรก รุ่นแรก ที่อาตมาภาพได้จัดทำพิธีดังกล่าว และในส่วนที่เหลือที่จะทำพิธีเททองหล่อ องค์หลวงปู่ทวดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว และ หน้าตัก สิบสอง นิ้วในส่วนที่เหลือ และหน้าตัก เก้า นิ้ว และหน้าตัก ห้า นิ้วนั้น ก็จะแจ้งให้กับญาติโยม ให้มาร่วมบุญกัน ในภายหลังก็ขอให้ญาติโยม ได้ติดตามในช่องทาง เฟซบุ๊ก ของอาตมาภาพ พิมพ์ว่าพระครูไทยวัดพิชัยญาติ หรือพระครูวิสิตสรการ ก็ได้ในทาง เฟซบุ๊ก หรือจะติดตามทาง ไลน์ ท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ โดยแอดไลน์ ไอ ดี ไทย สี่ห้าหก มีแอดข้างหน้า นะท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะติดตามข่าวสาร ในการทำบุญ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มบุญบารมี กับอาตมาภาพได้ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้ร่วมอนุโมทนาในการสร้างในครั้งนี้ และได้รับเป็นเจ้าภาพแต่ละส่วนในครั้งนี้ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีจิต ยินดี และมีจิตอนุโมทนา บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้สร้าง ก็เป็นบุญกุศลที่เกิดจากศรัทธาที่มั่นคง เราท่านทั้งหลายจะทำสิ่งใดหากไม่มีใจแล้วนั้น ความสำเร็จนั้นก็อาจจะ ไม่สมดังเจตนา ดังนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีเจตนามีความศรัทธา ในสิ่งที่เราท่านทั้งหลายทำร่วมกัน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีจิตยินดี มีจิตอนุโมทนา และขอความสำเร็จ ความสมปรารถนา ในสิ่งที่ท่านคิด ในสิ่งที่ท่านทำ ในสิ่งที่ท่านอนุโมทนา ในสิ่งที่ท่านได้ร่วมทำบุญ ในสิ่งที่ท่านได้สร้างบุญกุศลผลบารมี ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำร่วมกัน การเกิดมาเป็นมนุษย์ ภพภูมิชาติหนึ่ง ครั้งหนึ่งใน ภพภูมิชาตินี้ กับการวันเวลาที่ไม่มากนัก กับโอกาสที่มีไม่มากนัก กับวันเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากนัก กับลมหายใจที่เราท่านทั้งหลายยังมีอยู่ก็ไม่มากนัก กับวาสนาบารมีที่เราได้เจอกัน ก็หายาก เพราะถ้าเราท่านทั้งหลาย ไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา โอกาส ที่เราจะทำบุญร่วมกันนั้น ไม่มีเลย แต่ถ้าเราท่านทั้งหลายเคยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ในอดีต และชาตินี้เรายังได้ทำบุญร่วมกัน นั้นหมายความว่า เราท่านทั้งหลายก็เคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆบุญ ที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำได้ติดตามบุญทุกๆบุญ และในการจัด สร้างวัดพุทธชินวงศ์อุปสมารามในครั้งนี้ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อยู่ที่ว่าการเริ่มต้น ก้าวแรก ของการกระทำ เพราะเรา ได้มีศรัทธาที่มั่นคง จะใช้เวลานานอีกสักกี่ปี ไม่รู้ แต่รู้ว่าวันนี้ เราได้เริ่มทำแล้ว ก็ต้องขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆคนใน ศรัทธาที่ มั่นคง กับความดีที่ท่านทั้งหลายได้ทำร่วมกัน ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้ร่วมบุญทุกๆบุญ ได้ร่วมในการบูชา จององค์หลวงปู่ทวดรุ่นมหาจักรพรรดิ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใด ก็ขอให้สิ่งที่ท่านคิด ในสิ่งที่ท่านปรารถนาให้สำเร็จดังเจตนาปรารภทุกประการ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ อีกทั้งเจริญด้วยทางโลกและทางธรรม จะเดินทางไปที่หนตำบลใดในทิศทั้งสี่ ก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา และให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยสติสมาธิและปัญญา ให้มีดวงจิตเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านทุกคนเทอญ